อย่างเดียวครับเห็นไหมโอ้โหโอ้โห โอ้นั่น ดูนะโอ้ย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 ดูคนทั้งคนขับคนนั่งต้องคนท้องนี่ห้ามขึ้นนะครับไปละ รถผมจะต้องไปจังไดเนี่ย
ออกในสภาพเช่นนี้เลย ลุยอย่างเงี้ย
เฮ้ยอ่ะ ลุยเลยบ่
ลุยเลย
โอ้โห สวัสดีครับทุกท่านครับพรรธน์พลออนทัวร์ครับคลิปนี้ ผมอยู่ที่บ้านเมย เมืองจำปาสักแขวงจำปาสักนครหลวง สปป.ลาวนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านนะนี่ โหมัน โอ้โห อันนี้รถปิกอัพนี่ก็สบายสบาย
เนี่ย แบบนี้แหละ
เมื่อวานตอนที่ผมเข้ามา ฝนไม่ตกนะครับก็มองเห็น ทางก็เละแบบนี้แหละแต่ว่าไม่มีน้ำขัง ตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกมาสำรวจทางออกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตอน ช่วงบ่ายๆนะถ้าว่า ฝนไม่ตกหนักมากผมจะออกมาข้างนอก นี่เป็นบริเวณทางเข้าออกหมู่บ้านนะ นี่ก็เป็นบ้านเรือนประชาชนนะครับ ก็หลังใหญ่โตนะฮะแต่ก็ไม่มีคนอยู่นะ
เขาออกนอนหน้า
อย่างหลังเนี่ยนะเขาก็ออกไปนอนนานะครับบางคนก็ไปทำงานที่ไทย
แม่
บางคนก็ไปอันนี้อีกอย่างเนี่ย
สำนัก
ปกครองบ้าน
ปกครองบ้าน
อ๋อหมายถึงว่าที่ทำการพยาบาลนั่นบ่
แม่เนี่ย
อ๋อ
เวลาเพิ่นประชุมมาหยังเพิ่นก็มา
หน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ตลอด
แม่น ยามแล้งก็สิง่าย
ก็ ถ้าตอนกลางช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นทางฝุ่นเป็นเรื่องธรรมดานะที่ ชินแล้วอันนี้เด็กนักเรียนมัธยม
แม่ เลิกเรียน
อันนี้อยู่ม.อย่างประมาณ
ประมาณม.1
ม.1 ก็คือมาใส่กระเป๋าหนังสือ
ส่วนผู้เขาใส่ก็ใส่ผู้บ่ใส่ก็บ่ใส่
เดินอย่างเดียวเนาะ
แม่เดินเขาขี่รถจักรเขาขับรถบ่แข็งเขาก็บ่หา ขี่ ถ้าขี่บ่แข็งเขาบ่หา
ระยะทางจากสามแยกมาฮอดเข้าหมู่บ้านในจักกิโล
โอ้ประมาณ2 หลัก
2 หลัก2 กิโลนะครับ จะมีที่หนักๆมีอยู่2ที่2จุดหน้าโรงเรียน เนี่ยข้างหน้านี่เลยครับทุกคน นี่โอ้ แต่ มอเตอร์ไซค์ได้พากันปีนบ้างแล้วนะ มีคนปีนบ่เลย
มีครับบ่แข็งสิลงอยู่
เขาว่าแข่งได้ปีนเลยนะ <laughs> โอ้โหสุดยอด
แต่ว่า
นี่
คือน้องน่ะสิ้นแล้วครับ
มันน่าจะชินแล้วเพราะว่าคันหน้าฝนก็เจอสภาพแบบนี้เนาะ คันหมดหน้าฝนแล้วเขาสิมาเฮ็ดให้ไหมบ่ถนน
บางที่ก็ ภาวะเฮ็ดเอง
อ๋อ คันมีรถไถนะผ้าคันว่าหมดหน้าฝนแล้วเนาะ
นี่รถไถก็บางที่ก็เพราะว่าเพิ่นก็ ซื้อน้ำมันให้
คือ รวบรวมเงินชาวบ้านเนาะ
แม่น
รวบรวมเงินชาวบ้านแล้วก็จ้างเป็นค่าน้ำมันให้รถไถแล้วก็ให้ค่ารถไถสัก
แม่น
นิดสักหน่อย
น้อยประมาณนั้น เพราะว่า บางคนเพิ่นใจดีเพิ่นมีรถไถใหญ่เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ฟรี
อ๋อ หม่องนี่ว่าสิสาหัสสากันก็เขา
แม่น
ว่ามีฮอดหม่องนี่ครับมีฮอดไม้ก่อน แม่นรถติดบ่เนี่ย
น่าจะเป็นรถ Honda ติดรถหกล้อ
โอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวนี่ ตัว
เอาออก
ไปฮะมันไปหม่องนั่นแต่พอดีมีรถฮุนไดมาทุกคนเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวจะถ่ายรถฮุนได
รถฮุนไดคันนี้ไม่ใช่ฮุนไดนี่แจ็คนะ แจ็คเป็นรถหกล้อ ซึ่งจะต้องออกจากที่นี่
ส่วนมากเขาจะใช้รถเนี่ยวิ่งรถเนี่ย
ถ้าเป็นรถหกล้อนะครับรถหกล้อนี่จะไม่เท่าไหร่นะครับดู นี่ต้องอัดอย่างเดียวครับเนี่ย มาอย่างเดียวครับเห็นไหมโอ้โหโอ้โห โอ้นั่น ดูนะโอ้ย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 ดูคนทั้งคนขับคนนั่งต้องคนท้องนี่ห้ามขึ้นนะครับไปละ รถผมจะต้องอยู่ข้างใน
รถผมอยู่ในสภาพเช่นนี้เลย
นะครับ เดินไปดู โอ้ ไปแล้วเนี่ยไปแล้วครับนี่อันนี้จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า จะได้ สัมผัสกับความเป็นจริง ว่า ชาวบ้านเขาเข้าออกอย่างไรกันนะ แต่เขาคงไม่ได้เข้าไปคือเขาหรอกว่า <laughs> มันลึกเลย นี่ โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับแจ็คไปแล้วครับแจ็ค นี่หน้าโรงเรียนนี่โรงเรียนมัธยมนะครับ นี่โรงเรียนมัธยมของที่นี่นะครับ
อยากถ่ายบ่เดี๋ยวน้องไปขออนุญาตเพิ่นว่า
บ่ถ่าย
บ่ถ่าย
สถานที่ราชการบ่ถ่าย โอ้ดูถนนเนี่ย
ไปจังได ลุยนะ
เฮ้ยอ่ะ ลุยเลยบ่
ลุยเด้อ
โอ้โห โอ้เอา สู้ชีวิต ไป โอ้โห
ช่วงหน้าฝนนี่น้องจะบ่รับรถเลยหมายถึงจะบ่รับเฮ็ดรถเลย
ไปแล้วคน มันมีอีกหมองหนึ่งเป็นปะ ที่โหดๆนะ
แม่
แต่ว่าหมองนี่มันโหดโหดสุดแล้วเป็นปะ
แม่
หมองนี่โหดสุดละ โอ้นี่ครับตรงนี้มีรถไถอะมีแมคโครด้วย บ้านนี้ น่าจะฐานะดีนะครับมีแมคโครด้วยมีรถไถด้วยถ้าติดลมก็ไม่ต้องกลัวนะ ไปแล้วทุกคน
หน้านี่เขาจะจอดไว้เขาบ่จะออกงาน
อันนี้อนาคตเขาบอกว่าจะสร้างเป็นโรงแรมที่พักนะฮะถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็จะสามารถที่จะมาพักได้นะ สบายเลย ห้องพัก คืนหนึ่งก็ประมาณ100,000 กีบประมาณนี้เนาะ
บ่แม่นเฮือนเขาบ่ เขาจะเฮ็ดเฮือน
เห็นเพราะว่าเป็น ไอ้ที่พัก
อ๋อเขาเฮ็ดครับ เด้เจ้าของเพิ่นก็ตัวอยู่ปั๊มหนองบัวนี่
อ๋อ โหนเป็นภูเก้าอันนั้นเขาเอิ้นผู้หยังภูเก้าบ่
ภูเก้า
ภูเก้านะฮะ เมฆหมอกกำลังสวยงามเลยครับทุกคน
เออคือทางฝั่งอ้ายเขาเอิ้นภูเขาควายเด้
ภูเขาควายเอาภู นี่อีกมุมหนึ่งนะครับนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
เอาตรง รถทางนี่โหดอย่างเดียว
อ๋อ
เป็นรถไถคือกันบ่แม่นรถไถดัดแปลงบ่ว่าสิเป็นรถหยังก็ตามสร้างบ่ได้
อืม มองนี่ บ่ย่านปานใดดอกนี่มอง
โดย
บ่น่ากลัวแต่มันสิมื่นจักหน่อยหนึ่ง
ว่าแต่อ้ายไปในดองเขานี่บ่ลงเพราะว่า
บ่ลม
มัน
บางคนก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ก็มี
แม่นแล้ว
ธุรกิจ บางคนเมื่อกี้ อยู่ข้างๆที่ผมไปพัก สานกระติบข้าวนะครับสามารถที่จะปลูกบ้านหลังสวยๆได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่ฝั่งไทยนะ
แต่ต้องประหยัด
แต่ต้องประหยัดนะครับเพราะอยากมีบ้านสวยๆก็ต้องประหยัด โอ้โหนู่นละ ด่านข้างหน้าอีกหนึ่งด่านนะครับด่านถ้าขาออกนี่เป็นด่านที่3ถ้าขาเข้าเป็นด่านแรก
ที่ อยู่นี่สองล้านนะแต่เจอ
2ด่านเลยป่ะ
แม่สองล้าน
โอ้ เดี๋ยวขาไปเนี่ยเป็นถ่ายเป็นแนวนอนนะครับถ่ายเป็นแนวตั้งเลย
ถ้าจะออกไปตลาดบ่
ว่าจะออกไปอยู่เนี่ย โอ้เห็นไหมตรงนู้นแสดงว่าสาหัสสากรรจ์นะครับเพราะว่า
โดยแล้ว
คนขับรถเขาลงมา ดูหรือว่าเขาผ่าน
ต้องมาสำรวจก่อน
อ๋อเราแสดงว่า เราพ้นไปแล้วเนาะ
แม่นแต่ละร้านเนี่ยต้องลงมาสำรวจเบิ่งว่าเออมัน
อ๋อ แสดงว่าเราผ่านพ้นไปแล้วนี่อีกหนึ่งด่าน
ยังอีกหนึ่งด่าน
นี่ด่านสุดท้ายเป็นบ่
บ่ตัวหน้า
มีอีกด่านหนึ่งเหรอ
แม่น
โอ้ อย่างนี้ต้องไล่สดขากลับเดี๋ยวขากลับไล่สดนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
บ้านเกิดน้องแล้วก็
เออ อืม ไปฮะ มันบ่มื่น โอ้
เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งหม่องสิจอดรถหาอ้ายสิจอด ตัวหน้า เฮือนพ่อใหญ่
แมน นี่ ไปเลยบ่วันนี้เรื่องวะเนี่ย
ได้
มาได้โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ โอ้ยอ่ะ โอ้โห ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ อย่า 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 ฮะ เอาลงเลยบ่
ลงเลย
บ่ เอา ลุยแล้ว ลุยไปเลย โอ้โห
นี่แหละ สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายตอนออกจากหมู่บ้าน แต่ด่านแรกตอนทางเข้าหมู่บ้าน โอ้ ดูนาข้าว นี่ข้าวยังไง มีข้าวเหนียวป่ะ
ข้าว แม่น
ส่วนมากเขาจะปลูกข้าวเหนียวกันเนาะ
ข้าวเหนียวเบิดบ้าน
อ๋อ บ่มีข้าวเจ้าเลยเนาะ
บ่ บ่ ส่วนน้อยเขาปลูกก็พอได้กิน
อ๋อ เอา อันนี้คือโรงเรียนหยังเนี่ย
โรงเรียนบ้านหนองบัว
อ๋อ
นี่น้อง
คืออยู่ใกล้ๆ กัน คือบ่มาเรียนนำกัน
เขาว่าอันนั้นเนี่ย เป็นบ้านหนองบัวเนี่ย
อ๋อ ทุกหมู่บ้านนี่จะต้องมีโรงเรียนแม่นบ่ นึกว่าแบบสองหมู่บ้านมารวมกัน
รถคันหนึ่งที่เขา
อ๋อ คันเมื่อกี้นี่ครับ แจ็คมาละ มาจอดนี่ละ ถ้าหกล้อนี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่ารถมันสูงครับทุกคน
ก็มีติดนะ เคยติด
ถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับทุกคน บ้านหนองบัว แต่ก็ลื่นนะ
มีคุณซี
มาอันนี้โฟร์วีลหรือเปล่า
โฟร์วีล
ออโต้ นี่คือสามแยกนะ
แยก
ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไปดอนตาลาดนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายมานี่ก็เส้นที่ผมมาเมื่อวานนี้นะครับ ออกไปหลัก 12
ถ้าจะแบบนี้นะ
ถ้าทางแบบนี้ก็โอเคอยู่ พอไปได้
เนี่ย
อ๋อ นี่บ่ อ๋อ คันเข้าบ่ได้ก็มาฝากเราอยู่นี่เหรอ
ขอฝากเด้อ
อ๋อ ฝากเรา อันนี้ญาติพี่น้องกันบ่
แม่เป็นพ่อใหญ่
อ๋อ จอดหม่องใดก็ได้ว่าเพิ่นคันมาฝากเรา
ครับ จอด
เออ
บ่อยู่
เราบ่อยู่อะ เราไปนอนนาบ่
บ่ เราเมือหาแม่ใหญ่
อ๋อ